สวัสดีค่ะ หมอนุ่นนะคะ แพทย์หญิงอาทิตยาเม่งสิริค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ แล้วก็รีวิวการฉีดฟิลเลอร์ บริเวณเปลือกตาค่ะ โดยที่ตัวยานะคะ กล่องยาจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านหลังจะมีเลขอย.ค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการรับรองจากองค์การอาหารและยาของประเทศไทย รวมถึง เอฟ ดี เอ ของอเมริกาด้วยนะคะ หลายๆคนรู้จักผลิตภัณฑ์ภายใต้แบรนด์จูวีเดิมค่ะ ตัวยาจะเป็นแบบนี้นะคะ ให้ดูชัดๆก่อน หนึ่งกล่องจะมีสองซีซีนะคะ อันนี้คือ ซีซีแรกของเรา ตัวนี้จะเป็น ซีซีที่สอง ตัวยา เปลือกยา ซีลยาจะเป็นแบบนี้นะคะ ให้ดูหมดเลย แล้วก็นี่คือหลอดยาข้างใน ทีนี้ในตัวยาที่เขาให้มาค่ะ เขาจะให้หลอดยากับเข็มแหลม แต่ว่าหมอจะใช้เทคนิค blunt cannula ก็คือฉีดด้วยเข็มทู่ จะเห็นว่าเข็มจะยาวนะคะ บางคนอาจจะกลัว เข็มจะยาวแต่ว่าปลายเข็มจะมนค่ะ เดี๋ยวหมอจะให้ดูชัดๆที่ background สีดำ เห็นไหมคะ แล้วมันจะมีรูเปิดของตัวยาให้ออกด้านข้างค่ะ ด้วยเทคนิค blunt cannula นะคะ ก็จะช่วยลด ต้องใช้คำว่าลดการตัดหลอดเลือดนะคะ แล้วก็มีความปลอดภัยมากขึ้น เพราะเพื่อนๆหลายๆคนน่าจะรู้นะคะ ว่าเวลาที่เราฉีดฟิลเลอร์ ต้องระวังค่ะ ไม่ให้ตัวฟิลเลอร์เข้าไปในบริเวณหลอดเลือด เพราะมันจะเกิดอันตรายได้นะคะ ด้วยประสบการณ์ที่หมอทำงานด้าน aesthetic มานะคะ ยาวนานถึง ยี่สิบ ปีนะคะ แล้วก็ได้ไปอบรม เราก็เรียนเพิ่มเติมถึงเทคนิคและวิธีการฉีดฟิลเลอร์ทั้งในประเทศและต่างประเทศอีกหลายๆประเทศ รวมถึงได้อัปเดตวิธีการฉีดฟิลเลอร์ด้วยเทคนิคใหม่ๆ เรามาดูรีวิวขั้นตอนการฉีดไม่ได้น่ากลัว ตอนนี้คนไข้หมอพร้อมแล้ว ต้องขอขอบคุณคนไข้แล้วก็แฟนเพจที่ติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ การฉีดฟิลเลอร์ที่ถูกต้อง การใช้ผลิตภัณฑ์ตัวยาที่ปลอดภัย ได้มาตรฐาน อย.รับรอง เดี๋ยวเรามาดูรีวิวกันค่ะ เดี๋ยวหนูลากฉากเข้ามาตื่นเต้นไหมคะ ค่ะ จะเห็นว่าเข็มที่เราใช้เป็นเข็มทู่ คนไข้หลับตาได้เลยนะคะ ไม่น่ากลัวค่ะ เราจะเริ่มทำความสะอาดผิวนะคะ ด้วยตัวยาฆ่าเชื้อ เป็นน้ำยาฆ่าเชื้อ sterile พื้นที่ในบริเวณที่เราจะทำการฉีดนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเปิดผิวเล็กๆนะคะ แล้วเราก็ใช้ blunt cannula ค่ะ เห็นไหมคะว่ากระบวนการขั้นตอนการฉีดไม่ได้น่ากลัว จะช่วยในเรื่องของการแก้ปัญหานะคะ บริเวณเปลือกตาตาโบลึกค่ะ แล้วก็พอหลังจากที่เราฉีดเติมเต็มนะคะ หมอจะทำแบบเบาๆนะคะ แล้วก็ เจ็บไหมคะคนไข้
ไม่เจ็บค่ะ
ไม่เจ็บเลยนะคะ หายกลัวหรือยัง
ค่ะหายแล้วค่ะ
ไม่ต้องกลัวนะ ในเคสนี้นะคะ มีปัญหาตาโบลึกนะคะ จากการผ่าตัดนะคะ แล้วก็มีการ รีมูฟ มีการเอาตัวไขมันจากบริเวณเปลือกตาออกไปเยอะเกินไป ทำให้เกิดปัญหาตาโบลึกนะคะ คนไข้ลองลืมตาช้าๆค่ะ เห็นไหมคะว่าตามันก็จะอิ่มขึ้น ชั้นตาคนไข้ก็จะดูสวยดูหวานขึ้น เห็นไหมคะ แล้วก็ไม่มี ไม่เขาเรียกว่าไม่มีรอยหลังทำคนไข้แทบไม่ต้องพักฟื้นเลย หายกลัวไหมคะ เอากระจกให้คนไข้ดูก่อน
อืมค่ะ
รู้สึกดีขึ้นไหมคะคนไข้
รู้สึกดีขึ้นค่ะ อืมหายแล้วค่ะ
ดีขึ้นนะคะ หายกลัวไหมคะ
หายปวดแล้วค่ะ
ตอนนี้รู้สึกโอเคเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตอนแรกดูกลัวดูเกรงตอนนี้รู้สึกสบายขึ้นไหมคะ
ใช่ค่ะ
สบายขึ้นเลยนะคะ จะเห็นว่าหลังจากที่เราเติมเต็มบริเวณเปลือกตานะคะ เมื่อได้รับการเติมเต็มแบบถูกวิธีค่ะ จะเห็นว่าชั้นตาของคนไข้สวยงามขึ้น บริเวณเปลือกตาเบ้าตาที่ดูโบลึกก็คือเต็มขึ้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการฉีดต่อนะคะ อันนี้เราเพิ่งฉีดเริ่มต้น เดี๋ยวหมอจะปรับแต่งบริเวณเบ้าตาให้ดูเต็มดูอิ่ม แล้วก็ดูสวยมากขึ้น รวมถึงชั้นตาก็จะดูดีขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ในวันนี้เนี่ยเราจะมีการฉีดปรับแต่งบริเวณใต้ตา บริเวณแอเรียของใต้ตาด้วยนะคะ คนไข้หลับตาเลยค่ะ ทำต่อนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะฉีดเติมเต็มบริเวณใต้ตากันด้วยนะคะ ให้สังเกตบริเวณใต้ตาที่ดำคล้ำแล้วก็โบลึกค่ะ จะเติมเต็มขึ้นแล้วก็ดูสว่างขาวใสขึ้นด้วย เห็นไหมคะว่ามันจะดูขาวใสขึ้นทันที และที่สำคัญค่ะ ด้วยตัวเนื้อเจลนะคะ ตัวยาค่ะ นวัตกรรมของ ตัวยาเนี่ยจะ ผสานตัวนะคะ เข้ากับเนื้อเยื่อได้ ก็จะไม่มีก้อนหลังทำนะคะ เห็นไหมคะ ดูเป็นธรรมชาติขึ้นเลย ใต้ตาขาวสว่างขึ้น เต็มขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวคนไข้ลองลืมตานะคะ เราจะดูแอเรียของชั้นตา เห็นไหมคะว่าตาดูสวยหวานละมุนขึ้น ใต้ตาดีขึ้นด้วย ใครที่มีปัญหานะคะ บริเวณเปลือกตา ตาโบลึก หรือว่าปัญหาใต้ตา สามารถเข้ามาปรึกษาได้นะคะ เข้ามาให้หมอดูแลแก้ปัญหาได้ค่ะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ
เติมฟิลเลอร์เหรอคะ
เป็นการเติมฟิลเลอร์บริเวณเปลือกตาแล้วก็ใต้ตาค่ะ ฝากเพื่อนๆติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ